รู้หรือไม่ว่า Fontaine เป็นภูมิภาคแรก และน่าจะเป็นที่เดียวในเกมตัวนี้ ที่ผู้เล่นสามารถดำลงไปในใต้น้ำได้อย่างอิสระ เมืองอื่นมันไม่มีนะ ถ้าอิงตามโลกของเกมเนี่ยมันอาจจะดู เอ๊ะทำไมเมืองเดียวสามารถดำน้ำได้ แต่เหตุผลในเกมเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าในเมือง Fontaine เนี่ยตัวของนักเดินทางตัวของเราเนี่ยจะได้รับพรจากความเป็นธาตุน้ำอ่ะทำให้เราสามารถลงดำน้ำได้ เฉพาะในเมือง Fontaine เท่านั้นนะ ซึ่งโลกใต้น้ำของ Fontaine เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากนะฮะ คือออกแบบ map มาดีสุดๆ คือกว้างใหญ่ราวกับอีก map หนึ่งเลยนะ มีสิ่งมีชีวิตแปลกตามากมาย มีถ้ำเรืองแสง มีซากโบราณสถานถ้ำต่างๆ ราวกับว่าประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของ Fontaine ไม่ได้อยู่เพียงหมู่เท่านั้น แต่มีสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ใต้ทะเลแห่งนี้มากมายนะ คือสายสำรวจนี่บอกเลยฉ่ำนะ patch ช่วงในน้ำเนี่ย ในเนื้อเรื่องของเกมเองเนี่ยก็บอกว่าในหลายพันปีก่อนเนี่ยก็มียุคของเรมูเรียอย่างเงี้ยที่ล่มสลายไปก่อนหน้าที่จะก่อตั้งเป็นเมือง Fontaine ในยุคหลัง เป็นเหมือนอาณาจักรก่อนๆน่ะที่ได้เคยมีอยู่แล้วก็สุดท้ายก็พังทลายลงและจมลงสู่ก้นทะเลในปัจจุบันที่เราสำรวจนั่นเองนะฮะ